อยากให้คุณผู้ชมเดินไปที่ตู้เย็น
อืม
แล้วเอาน้ำแข็งมาประคบตา
เกิดอะไรขึ้น
เพราะคุณอาจจะอิจฉาตาร้อนก็เป็นได้ค่ะ
โอ้โฮ
ข่าวนี้ดิฉันกำลังจะเล่าถึงคู่หวานณเดชน์ญาญ่า
อา
ล่าสุดเขาควงกันไปเที่ยวทะเลคุณผู้ชมค่ะอุ้ยน้ำทะเลจากที่ว่าเค็มตอนนี้เปลี่ยนเป็นหวานเรียบร้อยแล้วจ้า
ค่ะ อืม
คือจะไม่ให้หวานได้ยังไงคะพี่แบร์เนี่ยเขาออกมารีวิวให้พี่ๆนักข่าวฟังแบบฉ่ำใจซะขนาดนั้นคือเจ้าตัวบอกนะว่าทริปทะเลที่เพิ่งไปกันมาล่าสุดเนี้ยบังเอิญบังเอิญตรงกับวันที่พระจันทร์เต็มดวงพอดิบพอดีบรรยากาศมันก็เลยเป็นใจสุดๆแล้วกิจกรรมที่ทำด้วยกันเนี่ยนะโอ้โหยิ่งทำให้ตัวหนุ่มแบร์เองเนี่ยมีความสุขเข้าไปใหญ่ไหนจะต้องเตรียมของไปนั่งปิกนิกรอดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันแล้วก็ชมพระจันทร์ขึ้นพร้อมกันอีกโอ้โหแค่คิดก็โรแมนติกสุดๆแล้วนะคะ
นี่
ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับหนุ่มแบร์เลยเขาว่างี้แต่หวานไปหวานมาคุณผู้ชมพี่ๆนักข่าวเขาเลยถามต่อว่าเออแล้วเรื่องลูกล่ะมันยังไงนี่เนาะ
อ๋อ
เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยน้องญาญ่าเขาเพิ่งตอบไปว่าอยากมีลูกอะคราวนี้พี่แบร์ก็ไม่รอช้ายืดอกตอบแบบชัดถ้อยชัดคำเลยค่ะว่าผมเองก็อยากมีเหมือนกัน
ว้า
แต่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 ไม่ได้อยากมีแค่คนสองคนนะเขาอยากจะมีหลายๆคนเลยละจ้า
ว โอ้โฮ
ผมมาอยากมีเยอะ
โอ้โหเยอะแค่ไหนที่คำ
ๆไม่รู้ ไม่รู้แต่รู้สึกว่าแบบอยากมีเยอะๆ
เออ
เออแต่ก็ดูตัวเองก่อน เพราะว่าแบบเออเพราะค่าใช้จ่ายหรืออะไรหลายๆอย่างมันก็มันก็เป็นเรื่องที่เราก็เพิกเฉยไม่ได้ใช่ไหมฮะเอ่อจริงๆก็มีทีละคนแหละครับค่อยๆคิดค่อยๆไปกันเรื่อยๆไม่รีบครับผมชอบแชร์เด็กกันในโพสต์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อ๋อ สำหรับเขา เออ
ก็แบบ จริงๆเขาเขาเป็นคนเข้ากับแบบเด็กๆได้ค่อนข้างดีมากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เออเออผมว่า ถ้าถ้าถ้ามีเราคงแบบคงเป็นพ่อแม่ที่แบบ น่ารักแล้วก็เท่มากๆอะไรเงี้ย
คุณผู้ชมคะเรื่องอาการบาดเจ็บที่มือนะตอนนี้พี่แบร์เขาบอกนะคะว่า
อืมค่ะ อ้อ ชูได้แล้วเห็นไหม
ถอดเฝือกออกเรียบร้อยแล้วเห็นมือไหมจ๊ะ
ค่ะทางด้านขวานะคะเออ
ใช่แล้วค่ะ
จับไมค์ร้องเพลงอยู่
คาดว่าเดือนกันยายนนี้จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติแต่ถ้าจะเอาให้แบบว่าหายกริบหายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องใช้เวลาเป็นปีค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อ
เอาเป็นว่าใครที่ติดตามผลงานหนุ่มณเดชน์เนี่ยเดี๋ยวได้ติดตามกันแน่ละครเวทงละครเวทีก็จะกลับมาในเดือนกันยายนอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะ อืม ใช่ รวมไปถึงหนังเขาด้วยนะ ธี่หยดภาค
ใช่ค่ะ
สอง